เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
สุดยอดมากเลยครับ อร่อยสุดๆไปเลย เนี่ยผมไปอยู่ไหนมาเนี่ยเพิ่งมาเจอร้านคุณ
ฉันเพิ่งมาขายได้ไม่นานเองค่ะ แต่ว่า ยังไม่มีลูกค้าเลย
จริงเหรอครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยร้านคุณต้องขายดีจนทำไม่ทันแน่นอน เชื่อผม
ขอบคุณค่ะ ทิ้งเปลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ที่รักวันนี้ไปกินอะไรดีคะ
เดี๋ยวพี่พาไปกินร้านอาหารหรูๆนะ
เฮ้ยจริงไหม ที่รัก มานี่เร็ว ไงจ๊ะ ก็นึกว่าใคร ที่แท้คนคุ้นเคยนี่เอง
ซื้อเสื้อมาฝากดีมด้วย นี่รองเท้าใครอะ นี่มันอะไรกันอะ นี่ดีมพาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้านเหรอ
นี่พิมพ์ ผู้หญิงอีกคนของผม
ว่าอะไรนะ นี่ดีมพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า
ทำไมล่ะ หัดใจกว้างหน่อยสิ ที่ฉันยังยอมให้ดีมีเธอเลย
ดีมเลือกมา ว่าดีมจะเลือกนุช หรือเลือกมัน
ทำไมผมต้องเลือกให้ยุ่งยากด้วย อยู่ด้วยกันแบบนี้จะเป็นอะไรไป ผมก็ดูแลคุณกับพิมพ์ได้ทั้งคู่อยู่แล้ว ถึงเลิกกับผมไปอ่ะใช่ว่าคุณจะหาได้ดีกว่าผมหรอกนะ
<sighs> ดูก็รู้ว่าหัวสูง ดูจากของแบรนด์เนมที่ดีมเนี่ยประเคนให้ตั้งเยอะ แกจะไปหาจากที่ไหนได้อะ นุช ผู้หญิงอย่างเราๆอะนะ มีผู้ชายเลี้ยงให้สุขสบายก็ ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ถึงฉันจะไม่ได้รวย แต่ฉันมีศักดิ์ศรี ไม่เหมือนเธอ ฉันจะไปเอง
ก็ไปดิ แต่ไปแต่ตัวกล้าปะล่ะ เอาของวางไว้ตรงเนี้ย ตอนนั้นฉันกับดรีมเนี่ยอุตส่าห์ใจกว้างแล้วนะ แต่ว่าถ้าเธอจะกลับมาตอนนี้เนี่ย คงไม่ทันแล้วนะ
ใช่ อยู่กับดีม ฉันสุขสบายมาก มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าอยู่แบบ3คน ไม่มีศักดิ์ศรีแบบนั้นน่ะ ฉันออกมาใช้ชีวิตเองดีกว่า
คำพูดของคนอวดดี จะรอดูว่าขายได้สักเท่าไหร่
คุณแม่ค้าครับ พรุ่งนี้เตรียมของมาให้เยอะกว่าเดิมเลยนะครับ อร่อยขนาดนี้เนี่ย ผมว่า100 โลนี่ยังดูน้อยไปนะครับ
แล้วนี่ใครเนี่ย อย่าบอกนะว่า ผู้ชายใหม่แกเหรอ ดูจนเหมาะสมกับแกเลยอะ ไม่เหรอ
เฮ้ย อร่อยนะครับ กินไหมเอาไหม
ไอ้นี่ ยี่สกปรกเอาออกไปเลยนะไอ้บ้า ไปเถอะ ไม่ได้แมนแมนที่รัก
สกปรกเฮ้ย
ขอบคุณมากนะคะคุณ
ครับ ครับ ทั้งหมดเท่าไหร่อะครับ
ชุดใหญ่100 บาทค่ะ
โอเคครับ เฮ้ย เฮ้ย เออ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณ
เออคือ ผมไม่มีเงินสดเลยอะครับ แถมแบตมือถือก็หมดด้วยครับ แต่ผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ
ค่ะค่ะ ฉันเชื่อคุณค่ะ เดี๋ยวคุณค่อยเอามาจ่ายก็ได้
ขอบคุณมากนะครับ คุณใจดีจังเลยนะครับ ขอให้ขายให้หมดเกลี้ยงเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ จะขายดีได้ยังไงอ่ะ วันนี้ก็ขายแทบไม่ได้ ทำไมการพิสูจน์ตัวเอง มันเหนื่อยแบบนี้อ่ะ เอาชุดหนึ่งค่ะ
ฉันด้วยจ้ะฉันด้วย
ฉันเอา3 ชุดจ้า
ฉันเอาสองนะจ๊ะ ฉันเอาสองชุด
นี่จะเอาเลย
ฉันขอมะระด้วยนะจ๊ะ
งั้นเป็นสองชุดไปเลยจ้ะ
อืม
ได้จ้ะงั้นรอสักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวฉันทำใหม่ให้เลย
น่ากินเนาะ จริง
ดูสะอาดมากเลยอ่ะ
จริงค่ะ
แบบสดเนาะ
อืม
โอ้ยได้อยู่
ฉันขอน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
ฉันขอสองเลย
ได้เลยค่ะ เป็นไปได้ไงอ่ะขายของหมดเกลี้ยงเลยเมื่อเช้าเหมือนจะไม่มีคนมาซื้อ หรือจะเป็นเพราะ ผู้ชายคนนั้นอวยพรให้ กี่บาทเนี่ย
ผมเอาเงินค่ากุ้งมาจ่ายครับ
อ๋อขอบคุณนะคะ
วันนี้ขายดีไหมครับ วันนี้รู้สึกว่าคุณจะเตรียมของเยอะกว่าเมื่อวานนะครับ
ขายดีค่ะขายดีจนฉันตกใจเลยวันนี้ก็เหมือนกันนี่ฉันลงของรอบสองแล้วนะคะ
โอ้โห
ตอนนี้ยังไม่บ่ายเลยฉันคิดว่าวันนี้น่าจะได้กลับเร็ว
โห ดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ฉันดีใจมากเลย ที่ผ่านมา ฉันยอมรับนะคะว่าฉันไม่เคยพึ่งพาตัวเองเลยเพราะว่าแฟนเก่าฉันมีฐานะที่ค่อนข้างดีอะค่ะ เขาดูแลฉันทุกอย่าง แต่นั่น มันก็ทำให้เขามองว่าฉันเป็นผู้หญิงไร้ค่า ซื้อได้ด้วยเงินนะคะ
ผมเชื่อว่าคุณไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นตอนนี้เนี่ย คุณก็คงอยู่กับผู้ชายคนนั้น ไม่ใช่มาอดทนขายของอยู่แบบนี้หรอกครับ ผมชื่นชมคุณนะครับ ใครได้คุณเป็นแฟนเนี่ย คงโชคดี
ร้านเปิดแล้ว
ตัวเองครับอยากได้อีกอะค่ะเมื่อวานอร่อยมากเลยค่ะ
ได้เลยค่ะยังมีอีกเยอะเลยค่ะ
วันนี้ขอสองชุดเลยนะคะ
วันนี้ฉันขอสี่เลยจ้ะ เมื่อวานอร่อยมาก
โอ้
นี่เอา6ค่ะ
โห
อุ้ย
มันจะพอไหมคะคุณลูกค้างั้นรอแป๊บนึงนะคะ
เอาเลยค่ะ เออ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดสี่นะ จะเอาไปคลุกข้าวกิน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขายหมดเกลี้ยงอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ
วันนี้ขายหมดแล้วใช่ไหมครับ ว้า วันนี้ไม่ทัน อดแฮะ
ไม่อดหรอกค่ะ ฉันเนี่ยเก็บไว้ให้คุณชุดหนึ่งไม่คิดตังค่ะ
โอ้ยคุณ นี่ของซื้อของขายนะ
ถือว่าฉันเส้นคุณละกัน เพราะว่าคำอวยพรของคุณทำให้ฉันขายดี
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมช่วยคุณเก็บร้านถือว่าเป็นค่ากุ้งนะ
นี่ถ้าจะมาก่อกวนก็กลับไปเถอะ
ฉันไม่ได้มากวน แต่ฉันมาแสดงให้แกเห็น ว่าคนที่จองหองต้องเจอกับอะไร
เธอคิดจะทำอะไร
ฉันจะให้ดรีมเช่าที่ตรงนี้แทนแก เช่าเล่นๆ ขายเล่นๆ
ไม่ได้หรอก ที่ตรงเนี้ยฉันเช่าก่อน
ดรีมไปรู้มาว่าแกเช่าโดยที่ไม่มีสัญญา แกคิดว่าเจ้าของที่เขาจะเลือกใคร ระหว่างแก กับคนที่ให้ค่าเช่าที่เขาได้ถึง3 เท่า
นี่ ฉันไปทำอะไรให้เธอเนี่ย
ฉันเกลียดทีท่าจองหองของแกแบบนี้ไง แกคิดว่าแกวิเศษวิโสกว่าฉันนักเหรอ เงินเท่านั้นแหละ ที่ทำให้คนมีศักดิ์ศรีได้อะ แต่ว่า ถ้าแกสำนึกผิดแล้วก็ มาคุกเข่าขอโทษฉัน ที่แกปากดีใส่ฉันไง เผื่อว่าฉันเนี่ยจะเห็นใจ
นี่คุณ ดูละครมากเกินไปเปล่าครับ ใครเขาจะไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าคนอื่น บ้าปะเนี่ย
ถ้าฉันทำ เธอจะจบใช่ไหม
ก็ลองดู
โอ้เฮ้ยคุณ
ฉันขอโทษที่พูดไม่ดีกับเธอ กรุณาช่วยเลิกรังควานฉันเถอะ ฉันขอที่ทำมาหากินที่นี่เถอะนะ
นี่แกเชื่อด้วยเหรอนุช แกคิดว่าฉันจะใจดีจริงเหรอ นี่ ตอนนี้ดีมกำลังคุยกับเจ้าของที่ที่นี่ แกเตรียมตัวย้ายออกได้เลยอ๋อแต่ว่า หลบให้ดีแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าฉันเจอแกที่ไหนเนี่ย ฉันจะให้แฟนฉันตามไปแย่งที่ตรงนั้น เหมือนที่ฉันกำลังทำอยู่นี่ไง
คุณ ขึ้นก่อน
ได้ยินข่าวว่าคุณดีมสนใจจะเช่าที่ของเราเหรอครับ
ใช่ครับ และผมยินดีจ่ายให้3 เท่า
แต่ฉันเช่าก่อนนะคะ ถึงฉันจะไม่มีเงินจ่ายค่าที่3 เท่าเนี่ย แต่คุณก็ควรจะมีคุณธรรมหน่อยนะคะ
นี่ คุณจะทำอะไรอะคะ นี่มันเรื่องจริงนะยายนุช ใครๆก็เลือกเงินเท่านั้นนั่นแหละ
ครับ เป็นไปตามที่คุณผู้หญิงพูด ฝั่งเจ้าของที่ให้คุณเช่าแทน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ดูน่าเกลียดเกินไปสำหรับคุณ
แล้วถ้าผมเพิ่มเป็น5 เท่าล่ะ
งั้นก็เซ็นสัญญาเลยครับ
คุณเตรียมสัญญาไว้แล้วนี่ จริงๆ คุณแค่อยากเรียกฝั่งนั้นเพิ่ม คุณจะเรียกฉันมาให้เสียความรู้สึกทำไมอะ
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณไอซ์สัญญาเป็นไปได้ด้วยดีครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย แกคือผู้ชายที่อยู่ที่ร้านนางนุชนี่
ผมลืมแนะนำตัวนะครับ ผมไอนะครับ เป็นเจ้าของที่ที่คุณทำสัญญาเช่าไงครับ
ที่แกหลอกให้ฉันเช่าค่าที่แพง5 เท่าเลยเหรอวะ
ไม่มีใครหลอกคุณนะครับ คุณยื่นข้อเสนอมาเอง ผมบอกคุณแล้วนี่ครับ ว่าผมอยากให้คุณเช่าที่นั่นจริงๆ เพราะว่าผมจะให้คุณนุชเช่าที่ตรงหน้าบริษัทของผมแบบฟรีๆตลอดชีวิต ผมคิดว่าที่ตรงนี้เนี่ย น่าจะทำเลดีกว่าเยอะเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ไอ้พวกชั่ว แกหลอกให้พวกฉันเสียเงินทิ้งเล่นๆ
ผมเปล่านะครับ คนที่พาคุณเสียเงินน่ะ คือผู้หญิงที่นั่งตรงข้ามคุณมากกว่านะครับ เอาเป็นว่าคุณเช่าที่ไปแล้ว คุณจะขายอะไรก็เชิญตามสบายเลยนะครับ สัญญาเช่า2 ปี เดือนละ50,000จิบจิบ
นี่
เฮ้ย
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณไอ
เดี๋ยวนะคะ คุณเป็นเจ้าของที่ งั้นบริษัทนี้ก็เป็นของคุณ งั้น พนักงานที่มาซื้อ ก็เป็นคนที่คุณจ้างไปเหรอคะ
ริว ตอนนี้พนักงานที่บริษัทเรา ยังไม่ได้พักทานข้าวใช่ไหม
อีกครึ่งชั่วโมงถึงเวลาพักครับคุณไอ
อืม งั้นแจ้งไปทางบริษัทเลยนะว่าเที่ยงเนี่ยฉันเลี้ยงกุ้งแช่น้ำปลาร้านนู้นเบิกเงินแจกทุกคนเลยนะแต่มีข้อแม้นะ ว่าต้องมากินร้านนู้นเท่านั้น แต่ฉันอนุโลมให้สำหรับคนที่แพ้กุ้ง
ทำไมล่ะครับกุ้งแช่น้ำปลาร้านนู้น มันอร่อยเหรอครับ หรือว่าจะเป็นร้านเพื่อนของคุณไอ
ไม่ใช่ร้านของเพื่อนฉันหรอก แต่ร้านนู้นน่ะ อร่อยมากเลยแหละถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ยเป็นร้านที่คนอย่างฉันอยากเป็นเพื่อนด้วยมากที่สุดแหละ
แปลว่า ถ้าคุณไม่จ้างคนมาซื้อ ร้านฉันก็ขายไม่ออกเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกครับ ผมแค่จ้างพวกเขาแค่วันเดียวครับ ส่วนวันอื่นๆที่คุณขายดีอ่ะ มาจากรสชาติของร้านคุณเองต่างหากแหละครับ ผมแค่ช่วยโปรโมทร้านคุณเฉยๆครับ
แล้วทำไม คุณถึงต้องทำขนาดนี้คะ
จะว่าไป คุณก็คงไม่เชื่อหรอกนะครับมันไม่มีเหตุผลอะไรมากมายหรอกครับ คือผมแค่เห็นว่าคุณเป็นคนขยันมีน้ำใจ แต่กลับโดนรังแกนะครับก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าจะมีเหตุผลแอบแฝงเนี่ย ก็คงเป็นเพราะว่าผม สนใจในตัวคุณนะครับ
จริงเหรอคะ ทำนะคะ
ดีม นางนี่คือใคร พิมถามว่ามันคือใคร
ทำอะไรอ่ะ
ใคร
นี่คุณโง่หรือเปล่าเนี่ยพิมพ์ นี่ผู้หญิงอีกคนของผมไง
อย่ามาปากดีฉันมาก่อน
มาก่อนก็ไปก่อนสิคะ จะมาเรียกร้องอะไรไม่ทราบ
ดีม พิมยอมก็ได้ แต่พิมขอไม่ไปได้ไหม
คราวนี้พิมพ์ต้องไปว่ะ
ทำไมอะที่ตอนนั้นนุชคุณยังเสนอให้มันอยู่และยังดูแลมันต่อเลยอะ
นี่เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าเธอเป็นคนทำให้ฉันเสียเงินจากค่าที่ตรงนั้นปีละเป็นล้าน นี่ถ้าเกิดฉันจ่ายแล้วฉันได้หักหน้าคนที่เล่นฉันน่ะฉันจะไม่ว่าอะไรเลยแต่นี่อะไร เสียทั้งเงินเสียทั้งหน้าแถมเสียท่าพวกมันอีกฉันไม่ชอบว่ะผู้หญิงที่เอาความซวยมาให้ฉันแบบเธอ ฉันไม่เลี้ยงไว้เสียเงินหรอก
ไม่นะดีม ถ้าดีมทิ้งพี่ไปพี่ก็ไม่มีที่ไปอะ
นี่จ้ะป้าปลาทับทิมได้แล้วจ้ะ
ขอบใจจ้า
จ้ะป้าอย่าลืมเอาไส้ปลาออกก่อนนะจ๊ะก่อนไปทำกินนะจ๊ะ
ได้จ้างั้นป้าไปก่อนนะ
จ้ะ
พี่แอนไหนพี่บอกว่าพี่ชาวีเรียกฉันไปหาไงฉันเข้าไปข้างในร้านไม่เห็นพี่ชาวีเลย
เอ้าสงสัยคุณชาวีจะออกไปข้างนอกอะ
ถ้าออกไปข้างนอกแล้วเขาจะเรียกหาฉันเพื่อ
เออ
นี่พี่โกหกฉันใช่ไหม
เปล่านะ อุ้ยพี่ไม่กล้าหรอกน้องคิมอ่ะเป็นถึงแฟนของคุณชาวีเจ้าของร้านเลยนะ พี่ไม่กล้าโกหกน้องคิมหรอก
ฉันลืมมือถือไว้ข้างในร้านอะพี่ไปเอาให้หน่อยดิ
ได้จ้ะ
เงินฉันหายไปไหนเนี่ย หืมอีพี่แอนแกต้องขโมยเงินฉันไปแน่ๆเลย
ครีมจ๋ามาแล้วจ้า
อ้าวที่รักคุณไปไหนมาคะ
พี่ไปข้างนอกมาจ้ะ
จริงสิก่อนหน้านี้ที่รักได้ตามให้พี่แอนมาตามหนูไปหาไหมคะ
นี่หนูพูดอะไรของหนูเนี่ย พี่จะบอกให้พี่แอนไปตามหาหนูได้ไงพี่ไปข้างนอกมา
อีพี่แอนโกหกฉันจริงๆด้วย
เออคิมงั้นนะพี่ขอตัวเอาของไปเก็บในร้านก่อนนะ
ค่ะ
คิม พี่ไม่เห็นเจอมือถือคิมเลย
มือถือฉันมันก็ต้องอยู่กับฉันสิ
อ้าว มือถืออยู่กับคิมแล้วให้พี่เข้าไปหาข้างในทำไม
พี่ไม่ต้องมาเฉยๆเอาเงินฉันคืนมา
เงินอะไรอ่ะพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็เงินฉันที่อยู่ใต้เขียงปลานี่ไงพี่เอาไปใช่ไหม
เฮ้ย คิม คิมพูดอะไรอ่ะพี่ไม่ได้เอาไป แล้วเงินคิมอ่ะ มันจะไปอยู่ใต้เขียงได้ยังไง
เงินฉัน ฉันจะเอาไว้ไหนมันก็เรื่องของฉันแต่พี่ไม่มีสิทธิ์มาขโมยเงินฉัน
แล้วแน่ใจเหรอว่าเงินนั่นอ่ะเป็นเงินของคิม
เอาเงินฉันคืนมานะไม่งั้นฉันจะบอกพี่ชาวีให้ไล่พี่ออก อย่าลืมสิว่าฉันเป็นแฟนของพี่ชาวีเจ้านายพี่
ไม่
แก
คิม นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราทะเลาะอะไรกัน
ที่รักพี่แอนมันขโมยเงินคิมไปอ่ะ
ฮะ
ไม่จริงนะคะคุณชาวีแฟนของคุณชาวีต่างหากที่ขโมยเงินลูกค้าตาบอดไป
ปลาไหมจ้าปลาสดๆจ้า ปลาสดๆเลยจ้าโลละ150จ้าเอาปลาไหมจ้า ปลาสดๆเลยจ้าเอาปลาไหมจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลย เอ้าเอาอะไรจ้าป้า
ที่นี่ร้านป่าใช่ไหมจ๊ะ
เอ้าถามแปลกก็ใช่นะสิ นี่ป้ามองไม่เห็นเหรอ
จ้ะป้าตาบอดจ้ะ
ตาบอดเหรอ แล้วนี่ป้าจะเอาปลาอะไร
ป้าเอาปลาทับทิมตัวหนึ่งจ้า
ปลาทับทิมโลละ150จ้ะ
นี่จ้ะกระเป๋าตังค์ป้า หนูหยิบเอาไปเลยนะป้าไม่รู้ว่าแบงค์ไหนเป็นแบงค์ไหนหรอกหนูหยิบเอาแบงค์ร้อยกับแบงค์50ไปก็แล้วกันจ้ะ
เรียบร้อยจ้ะป้า ฉันหยิบไป200ราคาปลาจ้ะ ส่วนเงินที่เหลือเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ขอบใจจ้าและป่าป้าล่ะ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันชั่งให้
จ้ะ
คิมทำอะไรจ๊ะพอดีว่าคุณชาวีเรียกให้คิมไปหาเนี่ย
พี่ชาวีเรียกฉันเหรอ
ใช่จ้ะ
งั้นฉันฝากพี่ชั่งปลาทับทิมให้ป้าแกหน่อยนะ แกจ่ายตังค์แล้วจ้ะ เดี๋ยวฉันมา
จ้ะ
ไม่จริงนะคะที่รัก หนูโดนใส่ร้ายอ่ะ หนูไม่ได้ทำนะ พี่แอนนั่นแหละ สร้างเรื่องโกหก เพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง ที่ขโมยเงินหนูไปอ่ะ
ไม่จริงเธอนั่นแหละโกหก
ที่รักเลือกเอาแล้วกันนะ ว่าจะเชื่อแฟนหรือเชื่อลูกจ้าง ถ้าพี่เชื่อลูกจ้าง เราเลิกกัน
เฮ้ยคิมใจเย็นก่อนดิ
หนูไม่ใจเย็นค่ะ พี่เลือกเอาว่าจะเลิกกับหนูหรือไล่มันออก
แต่เราจะไม่มีหลักฐานเลยนะว่าพี่แอนเป็นคนทำผิดอ่ะ
งั้นที่รักก็คิดว่าหนูโกหกแล้วก็ใส่ร้ายพี่แอนนะสิ
เปล่านะคิม
ไม่ต้องมาพูด ถ้าเป็นแบบนี้เราเลิกกันดีกว่า
ไม่นะคิมอย่านะ
ถ้าพี่ไม่อยากเลิกกับหนู พี่ก็ไล่มันออกสิ
คุณชาวีพี่ไม่ได้ขโมยเงินลูกค้าไปจริงๆนะคะแฟนคุณชาวีต่างหากที่ขโมยเงินลูกค้า
แล้วพี่แอนมีหลักฐานไหมครับ
คือว่าพี่ไม่มีอ่ะแต่ว่าพี่เห็นกับตานะคะ
ไม่มีหลักฐานแสดงว่าโกหก แกโกหกเพื่อใส่ร้ายฉัน ไล่มันออกเลยค่ะที่รัก
ผมขอโทษพี่แอนด้วยนะครับถ้าเกิดพี่แอนไม่มีหลักฐานผมคงต้องให้พี่ออกครับ
คุณชาวีคะ
เจ้าของร้านเขาไล่ออกแล้วอะจะมายืนหน้าด้านอยู่ทำไม ออกไปสิ
ได้แล้วคุณชาวีจะเสียใจที่ไม่เชื่อพี่
หยุด เธอไม่ต้องไปไหนทางนั้น
ป้า
แม่
ฮะ แม่ ป้าคนนี้เป็นแม่ของพี่ชาวีเหรอคะ
ใช่ ฉันเห็นว่าลูกชายฉันรับคนงานใหม่เข้ามา2 คน ฉันก็เลยจะมาทดสอบอะไรบางอย่าง แล้วฉันก็ได้เห็นด้วยตาและตัวของฉันเองแล้ว
นี่ป้า เอ้ย คุณแม่ไม่ได้ตาบอดเหรอคะ
ใช่ ฉันไม่ได้ตาบอด และฉันก็เห็นทุกอย่าง
ลูกค้าตาบอดที่พี่แอนพูดถึงคือแม่เหรอครับ
ใช่แม่เองแต่ชาวีเยายผู้หญิงคนนี้มันขโมยเงินของแม่มันคิดว่าแม่ตาบอด มันเอากระดาษน่ะมันสลัดตังในกระเป๋าของแม่แล้วมันก็ขโมยเงินของแม่ไปหมด นี่ไง ส่วนลูกจ้างของแกคนนี้ ขโมยเงินจากยายเนี่ยเอามาคืนให้แม่โดยการยัดใส่ท้องปลา
ที่พี่แอนพูดเป็นความจริงทั้งหมด คิมพี่ผิดหวังในตัวคิมมากนะที่คิมเป็นคนแบบนี้ เราเลิกกันนะคิม แล้วพี่ก็ขอไล่คิมออกด้วย
พี่ชาวีคิมขอโทษคิมไม่ได้ตั้งใจยกโทษให้คิมนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นเหรอทำขนาดเนี้ยเขาไม่เรียกหรอกว่าไม่ได้ตั้งใจ อีกอย่างหนึ่งน่ะฉันขอสั่งเธอให้เลิกกับลูกชายฉัน คนนิสัยอย่างเธอฉันไม่รับมาเป็นลูกสะใภ้หรอกอย่า
เพราะแกทำไมแกต้องมายุ่งเรื่องของฉันด้วย โถ่เว้ย
พี่แอนครับผมขอโทษนะครับที่ไล่พี่ออก ผมไม่น่าเชื่อแฟนมากกว่าพี่เลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่คุณชาวีรู้ความจริงเนี่ย พี่ก็พอใจแล้วค่ะ
เพื่อเป็นการไถ่โทษและตอบแทนน้ำใจของพี่ที่ซื่อสัตย์และจริงใจกับลูกค้า ผมจะเพิ่มเงินเดือนให้พี่แอนครับ
จริงเหรอคะคุณชาวี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะคุณชาวี